ถ้าเกิดปัญหาไลน์โทรออกไม่ได้ กดโทรวิดีโอคอลก็ไม่สามารถทำได้ เรามาดูขั้นตอนการแก้ไขเลยครับ เริ่มต้นนะครับให้กดจิ้มค้างไว้ที่แอป LINE เสร็จแล้วนะครับให้มากดข้อมูลแอป จะเป็นสัญลักษณ์ตัว i แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆเจอแล้วให้กดเข้าไปนะครับ หน้าต่อไปนะครับมือถือ Android แต่ละรุ่นอาจจะแสดงผลแตกต่างกันนะครับ หลักๆแล้วให้เพื่อนๆนะครับ ดูเมนูที่เขียนว่าการอนุญาตแอป หรือว่าสิทธิ์ประมาณนี้เนาะถ้าเจอแล้วนะครับให้กดเข้าไปนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเป็นหน้าสิทธิ์ของแอป ในหน้านี้นะครับ มันจะมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนที่1นะครับคือส่วนที่อนุญาต และส่วนที่ 2 จะเป็นในส่วนของไม่อนุญาต ก็ให้เพื่อนๆนะครับมาสังเกต 3 หัวข้อที่สำคัญ หลักๆ ที่ใช้ในการโทรนะครับ ก็จะมีหัวข้อกล้องถ่ายรูป โทรศัพท์ และไมโครโฟน 3 หัวข้อนี้นะครับ ถ้ามีหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง มันมาอยู่ในส่วนของไม่อนุญาต ก็ให้เรานะครับ เปิดอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับจากตัวอย่างนะครับมันมีทั้ง 3 หัวข้อเนาะที่ไม่อนุญาตอยู่ ก็ให้เรานะครับปรับเป็นอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นจากกล้องถ่ายรูปก็ให้กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เปิดอนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้น เมื่อเปิดอนุญาตเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับ จากนั้นนะครับ หัวข้อกล้องถ่ายรูปมันจะมาอยู่ในส่วนของการอนุญาตแบบนี้นะครับ ถือว่าถูกต้อง ส่วนต่อไปนะครับ โทรศัพท์ก็กดเข้าไป และปรับเป็นอนุญาต เสร็จแล้วกดย้อนกลับ ต่อไปนะครับ สิทธิ์การเข้าถึงไมโครโฟน ให้เราปรับเป็นอนุญาต เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็กดย้อนกลับในหน้านี้ หากเสร็จแล้วนะครับในหน้าสิทธิ์ของแอป หัวข้อที่สำคัญที่ใช้ในการโทรนะครับ มันก็จะเปิดอนุญาตให้เราโทรไลน์ได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับตั้งค่าในหน้านี้เสร็จแล้วก็ให้ออกจากหน้านี้ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้ลองโทรไลน์ไปหาเพื่อนในไลน์สักคนเพื่อเป็นการทดสอบได้เลยนะครับ วิธีแก้ไขตามนี้นะครับ จะเป็นวิธีการแก้ในกรณีที่เราโทรออกโทรไปหาเพื่อนไม่ได้ สามารถใช้วิธีนี้ไปแก้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่เพื่อนนะครับโทรหาเราไม่ได้ ให้เพื่อนๆนะครับ ลองแก้ตามนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้กดเข้าไปที่ LINE เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดหน้าหลักทางด้านซ้ายล่าง เสร็จแล้วกดฟันเฟือง การตั้งค่า หน้าการตั้งค่านะครับ ให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง และกดไปที่เมนูโทร เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีในส่วนของอนุญาตให้โทรเข้า ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาเปิดในส่วนนี้ ถ้าเปิดในส่วนนี้นะครับ คนอื่นก็จะสามารถโทรไลน์หาเราได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับวิธีการแก้โทรไลน์ไม่ได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ